ครับผมอ้าวปิดท้ายเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยแล้วกันนะครับ
คุณนพจักรพาไปที่ไหนฮะ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
มีอะไรบ้างที่นู่น
ค่ะ
ใครเดินทางเชียงใหม่น่าจะคุ้นตากับรถเมล์แดง
อ่าฮะ
ซึ่งคนเชียงใหม่เองหรือว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเชียงใหม่เองอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าระบบขนส่งมวลชนของเชียงใหม่เนี่ยดูจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเทียบกับความใหญ่ของเมือง
เออ รถติดมากเลยไปแต่ละทีนะต้องเผื่อเวลาเดินทางเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย
แล้ว สี่ล้อแดงเนี่ย
ครับ
ตกลงแล้ววิ่งจากไหนถึงไหนแล้วก็ค่าโดยสารกี่บาทกันแน่ด้วย
ที่ผ่านมานี่คือวิ่งเรียกว่าตามใจ
ค่ะ
แล้วก็เหมาจ่ายด้วย
คนขับพอสมควรเหมาจ่ายบางทีก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าจากนิมมานไปสนามบินนี่จะกี่บาทกันแน่แปดสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยบาท
ตามแต่อารมณ์พี่เขา
เป็นไปได้หมดนะครับ <laughs> ล่าสุดเนี่ยทางคสช.นะครับแล้วก็ผู้ผู้ประกอบการเขาก็นัดพูดคุยอยากที่จะมีการจัดระเบียบเรื่องของรถเมล์แดงแล้วก็สี่ล้อต่างๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าการจัดระเบียบถึงตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับกับรายงานชุดเรื่องของการจัดระเบียบสี่ล้อจังหวัดเชียงใหม่ครับ แผนที่เดินรถที่ผมถืออยู่ตอนนี้จะนำไปติดอยู่ตามรถเมล์แดงทั่วเชียงใหม่หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงทดลองวิ่งตามสายนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทดลองมาได้ประมาณหนึ่งเดือนทันทีที่สำเร็จปุ๊บแผนที่ตรงนี้จะนำมาปรับใช้ทันทีครับซึ่งถ้ามาดูแผนที่ที่ผมถืออยู่ตอนนี้จะเห็นสายสีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นม่วงฟ้าชมพูเขียวแดงนะครับรวมทั้งหมดสิบสองสายเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
พี่สิงห์คำครับสมมุติว่าผมอยู่ถนนยอดนิยมนิมมานเหมิน
ครับ
วัยรุ่นชอบไป
ครับ
แล้วจะต้องไปสนามบิน
ครับ
มีรถเมล์แบบขึ้นสิบบาทเนี่ยไปบริการส่งให้ไหมครับ
ฮะ มีฮะ
แล้วเป็นสายอะไรครับ
รู้สึกว่าใส่สีสีสีฟ้า
ครับ
นะครับเพราะจะเริ่มต้นจากไอ้ช้างเผือก
ครับ
ขนส่งช้างเผือกออกไปตามถนน เชียงใหม่แม่ริม
ครับ
นะฮะไปเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกกวงสิงห์นะฮะออกไปทางวัดเจ็ดยอดผ่านถนนนิมานเหมินนะฮะเข้าโรงพยาบาลสวนดอกนะเข้าคูเมืองแล้วก็เข้าไปที่ท่าอากาศยาน
ครับ อืมเนี่ยนะครับ
นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ
นี่สายสีฟ้านะตอนนี้สมมติว่าอยู่นิมมานก็อาจจะเดินไปหน่อยไปที่ห้างเมย่า
ครับ ฮะ
ปึ๊บแล้วก็สีฟ้าอันนี้อ่าเดี๋ยวให้กล้องจับนะครับสีฟ้านี้
ครับ
ปึ๊บไล่ลงมานะครับปึ๊บก็จะตัดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างนะครับไปที่สนามบิน
ครับ
สิบบาท
สิบบาท
สำหรับคนทั่วไป
ครับ
ห้าบาทสำหรับนักเรียนนักศึกษา
นักเรียนนักศึกษาพระ
ครับ
ครับ
ตอนนี้รถมีวิ่งอยู่จริงแล้วใช่ไหมครับ
รถมีอยู่วิ่งอยู่จริงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่สิบสองสายเนี่ยประมาณห้าร้อยคัน
ครับ
นะเพราะรถทั้งหมดมี สองพัน กว่าคัน
อืม
อีกประมาณ สองพัน คันเนี่ยก็วนตามปกติ
ครับ
นะครับเพราะว่าในส่วนนี้ในการจัดระบบขนส่งมวลชนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มันต้องมีงบประมาณมาช่วยสนับสนุนเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าในระบบขนส่งมวลชนน่ะมันมันขาดทุนอยู่แล้ว
ครับ
แต่รัฐเนี่ยซึ่งมีหน้าที่อยู่แล้วที่แล้วมาเนี่ยไม่ได้ก็รับการสนับสนุนแต่ทีนี้เราก็พยายามไปดึงงบนะฮะที่ทางอบจท่านนายกบุญเลิศมา
ครับผมเนี่ยนะครับห้าร้อยคัน
ก็ ครับ
ก็จะกระจายอยู่ตามสายต่างๆวิ่งให้บริการในอัตราสิบบาทตลอดสาย
ใช่ สิบบาทตลอดสาย
สมมติต้องมีเส้นเปลี่ยนปุ๊บก็ขึ้นอีกคันก็อีกสิบบาท
ใช่
อืมเนี่ยนะนะครับแล้วเห็นที่เป็นสีๆเนี่ยอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่เรายกตัวอย่างว่าจากเมย่าจะไปสนามบินเนี่ย
<laughs> อือฮึ ครับ
สีฟ้าๆเนี่ยเราจะไปดูที่ไหนในรถนะครับเพราะว่ารถมันก็แดงทุกคันนะครับ
ครับ ไม่ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ว่าให้งบมาส่วนหนึ่งนะฮะกำลังจะทำเป็นสี
ครับ ครับ
นะเป็นคาดอาจจะเป็นสีฟ้าสีขาวสีชมพู
สีตามนี้
นะสีตามนี้
ครับ
นะฮะซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์จะติดไว้ให้กำลังออกแบบอยู่นะฮะเพราะว่ามันต้องออกแบบกันนิดนึงนะเพื่อให้เห็นชัด ว่ารถคันนี้วิ่งสายไหนสายไหนแล้วก็ติดป้ายให้มันชัดเจน
อืม ก็อาจจะตรงนี้
หาตรงข้างหน้าด้านข้างครับ
อาจจะตรงนี้อะไรก็เดี๋ยวค่อยออกแบบ
ใช่
ความเป็นเชียงใหม่อยู่แล้วก็ต้องให้สวยงามด้วย
ใช่ฮะให้เข้ากับเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่
เออ ครับ
ครับ
ก็ให้ผ่านพ้นช่วงทดลองน่าจะเท่าไหร่ฮะเดือนสองเดือนสามเดือน
ประมาณไม่เกินสองเดือน
ไม่เกินสองเดือนน่าจะค่อยๆเห็นป้ายนี้แล้ว
ครับผม ครับเพราะว่าระบบขนส่งมวลชนเนี่ยมัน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 ตั้ง อย่างสหกรณ์ตั้งมาตั้งปีนี้ปีที่สามสิบหกแล้ว
ครับ
นะฮะก็อย่างเราจะจัดระบบจริงจังเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา
ครับ
นะฮะปุ๊บปั๊บทำทีเร็วนะมันไม่ได้
อืม
เพราะการจัดระบบทั้งหมดเนี่ยหนึ่งก็ต้องดูความพร้อมซึ่งรถเราก็พร้อมสองเรื่องรายรับรายจ่ายเพราะทุกวันนี้รถสีแดงก็ผ่อนเดือนละเป็นหมื่นละ
ครับ ครับ
แล้วค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวอีกก็ทาง ผู้ที่มีส่วนส่วนส่วนที่มาจัดในตัวเนี้ยเขาก็นึกถึงนึกถึงไอ้ไอ้ตัวเนี้ย ที่จะเกิดปัญหานะครับก็คือให้ทุกฝ่ายได้รับผลประโยชน์โดยสีแดงเนี่ยคนขับรถก็ต้องอยู่ได้
ครับผมอ่าก็เป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ด้วยอยู่คู่เชียงใหม่มานานวันนี้ขอบคุณพี่มากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับก็รอดูนะครับอีกเดือนสองเดือนน่าจะได้เห็นแล้วก็ลองดูว่าการปรับสภาพที่ผ่านพ้นมาหลายสิบปีนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปว่าระบบสีล้อแดงมาปรับใช้กับระบบสายขนส่งมวลชนจะออกมาในรูปโฉมใดบ้างครับ